ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ OverTopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับทางทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย และอีกโปรโมชั่นนะครับ เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีไม่น้อยเลยนะครับ ที่รู้สึกว่าก็ตั้งใจเล่นนะ แต่สู้มอนตัวนี้หรือบอสตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ เล่นไปยังไงก็แพ้ ตายรัวๆอะไรแบบนี้นะครับ หรือแม้แต่จัดทีมเปลี่ยนทีมก็แล้ว ปั้นตัวใหม่ก็แล้ว ก็ยังไม่ผ่านสักทีนะครับแล้วอาจจะมีบางครั้งที่ต้องไปรบกวนเพื่อนมาช่วยในการฟาร์มไอเทมต่างๆ ภายในเกมอะไรแบบนี้ จริงๆ มันก็มีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถสู้กับบอสหรือว่ามอนต่างๆ ภายในเกมได้ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการสลับตัว หรือการวน rotation ในเกม Genshin Impact นะครับดูจบแล้วถ้าทำให้ทุกคนเล่นเกมนี้เก่งขึ้นสักนิดผมก็ดีใจแล้วนะครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ การสลับตัวหรือวน rotation สำคัญยังไงนะครับทำไมถึงมีส่วนทำให้เราสู้กับมอน หรือบอสต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นต้องเริ่มจากพูดถึงความสำคัญของธาตุภายในเกมนี้ก่อนนะครับธาตุในเกมนี้จะมีธาตุที่ชนะทางกับธาตุที่แพ้ทางอยู่นะครับ เช่นธาตุน้ำชนะธาตุไฟ แล้วธาตุไฟก็ชนะธาตุน้ำแข็ง และธาตุน้ำแข็งเองก็ชนะธาตุไฟฟ้านะครับ มันจะมีรูปแบบการแพ้ชนะที่วนไปเรื่อยๆนะครับทั้ง 7 ธาตุในเกมนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจในจุดนี้ ก็จะเล่นเกมนี้ยากนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ในคลิปนี้ที่ผมจะมาไกด์ให้อย่างคร่าวๆนะครับ ถ้าในเกมนี้จะมีจุดสำคัญสำคัญ 2 อย่างที่อยากให้จำไปใช้นะครับ นั่นก็คือทำลายโล่ธาตุกับคอมโบธาตุนะครับ การทำลายโล่ธาตุนะครับคือการที่ศัตรูมีโล่ธาตุซึ่งเราต้องจัดทีมที่ตัวละครมีธาตุที่สามารถทำลายโล่ธาตุของศัตรูได้นะครับ ส่วนคอมโบธาตุนะครับคือการที่ใช้ตัวละครตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปทำปฏิกิริยาธาตุเพื่อเพิ่ม damage หรือผลลัพธ์อื่นๆ ที่ตามมาหลังจากการทำปฏิกิริยานะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับ เช่น แปะธาตุไฟที่ศัตรูแล้วก็ตามด้วยธาตุน้ำนี่ก็คือคอมโบระเหยนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้น หรือว่าจะแปะธาตุไฟแล้วตามด้วยธาตุน้ำแข็งนะครับ มันก็คือคอมโบละลาย ซึ่ง damage ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราแปะธาตุไหนที่ศัตรูไปแล้วนะครับ แล้วเราใช้ธาตุอื่นไปโจมตี มันก็จะเกิดปฏิกิริยาธาตุแล้วก็ผลลัพธ์จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้ว่าด้วยการสลับตัวหรือว่าการวน rotation กันบ้างนะครับ การที่เราจะเล่นแบบสลับตัวไปมาแล้วมันลื่นไหลทำ damage ได้แรงขึ้น หรือว่าทำปฏิกิริยาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันต่อเนื่องและผลลัพธ์มันโอเค การจัดทีมถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราจัดทีมไม่ดีคอมโบมันจะขัดกันเองนะครับจนทำให้การวน rotation มันรวนไม่ต่อเนื่อง ต่อให้สลับตัวดีแค่ไหน ลำดับการเล่นดีแค่ไหนมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็หยิบทีม combo พื้นฐานง่ายๆแต่ทรงประสิทธิภาพมาฝากกันนะครับปัจจุบันเองผมก็ยังใช้ทีมนี้อยู่นะครับแล้วก็ใช้ผ่าน Abyss อยู่เรื่อยๆเหมือนกันทีมนี้นะครับก็คือทีมอายากะนั่นเองนะครับเชื่อว่าเสน่ห์ของน้องอายากะน่าจะมีหลายๆคนโดนน้องตกนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับกดน้องมาตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็ค่อยๆทยอยเปิดหาตัวมา combo กับน้องนะครับหลักๆของทีมนี้นะครับก็จะมีอายากะเชนเหอคาซึฮะส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับมีใครพอรู้ไหมครับว่าทีมนี้จะทำ combo ธาตุแบบไหนผมให้เวลา5วิในการตอบเลยครับ1 2 3 4 5ใช่แล้วครับ combo ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเพื่อทำปฏิกิริยาแช่แข็งนั่นเองฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับก็แค่แปะธาตุน้ำตามด้วยธาตุน้ำแข็งซึ่งนั่นคือ basic พื้นฐานของเกมนี้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเพิ่มการวน rotation เข้าไปเพื่อ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการวน rotation ทำยังไงบ้างเริ่มจากการแปะน้ำแข็งที่ศัตรูนะครับซึ่งผมใช้เชนเหอก่อนเลยนะครับอันดับแรก กด skill แล้วก็ตามด้วย ulti จากนั้นนะครับจะสลับเป็นคาซึฮะกดใช้ skill ขณะที่ศัตรูติดธาตุน้ำแข็งจากนั้นกด ulti ของคาซึฮะนะครับพอเสร็จแล้วก็สลับเป็นตัวละครธาตุน้ำเพื่อแช่แข็งศัตรูให้อยู่กับที่นะครับถ้าเกิดว่าตัวละครธาตุน้ำที่เราใส่มาในทีมเป็นตัวละครสื่อเวทเราสามารถใส่สื่อเวท TTD ได้นะครับชื่อเต็มๆมันน่าจะเป็น Dragon Slayer สักอย่างหนึ่งนะครับเป็นอาวุธสื่อเวท3ดาวนะครับเพื่อเพิ่ม damage ได้หลังจากที่ศัตรูติดแช่แข็งแล้วนะครับก็สลับไปที่อายากะกด dash หนึ่งทีไปที่ศัตรูนะครับแล้วก็กด ulti ในจังหวะนี้นะครับ damage จากธาตุน้ำแข็ง 5-7 ฮิตขึ้นอยู่กับตอนที่เรากดใช้ skill ของเชนเหอนะครับกดครั้งเดียวจะเท่ากับ 5 ครั้งกดครั้งจะเท่ากับ 7 ครั้ง damage ธาตุน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้นตามการกด skill ของเชนเหอนะครับจากนั้นก็ตามด้วย skill ของอายากะนะครับแล้วก็ตีรัวๆหรือว่าจะตีทั้ง2ที3ทีแล้วชาร์จตีก็ได้นะครับแล้วแต่เลยซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราก็จะวน combo แบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบ1 fight นะครับโจมตีศัตรูด้วยธาตุน้ำแข็งจะเป็นเชนเหอหรืออายากะก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าพลังงานไม่พอก็ใช้ skill ของอายากะแล้วก็ให้เปลี่ยนสลับไปที่เชนเหอนะครับเพื่อเก็บพลังงานอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะสลับกันก็ได้นะครับใช้ skill ของเชนเหอจากนั้นก็สลับเอาอายากะมาเก็บพลังงานนะครับสามารถทำได้เหมือนกันแล้วก็ตามด้วยตัวของคาซึฮะนะครับเพื่อทำการ swirl เพื่อเพิ่ม damage ของธาตุน้ำแข็งนะครับและต่อด้วยตัวละครธาตุน้ำนะครับเพื่อแช่แข็งศัตรูอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ด้วยนะครับว่าเราไปสู้กับศัตรูแบบไหนถ้าไม่ใช่ระดับบอสเนี่ยเราสามารถแช่แข็งได้นะครับแล้วก็สามารถทำ combo ได้แบบสบายเลยนะครับศัตรูไม่ทันได้โจมตีเราแต่ถ้าเป็นสเกลระดับบอสนะครับมันไม่สามารถจะแช่ได้นะครับพูดง่ายๆนะครับการเล่นทีมนี้การวน rotation แช่แข็งศัตรูแบบนี้มันจะมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับถ้าเราเอาไปสู้กับศัตรูพวกศัตรูแบบกลางๆนะครับไม่ได้เป็นถึงขั้นบอสตัวใหญ่ๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถแช่ได้นะครับจะเห็นได้ว่าการสลับตัวนะครับนอกจาก damage จะเพิ่มขึ้นแล้วมันช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับการจัดทีมให้เหมาะสมกับศัตรูที่สู้ก็เป็นหนึ่งวิธีนะครับที่ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นแต่การวน rotation ที่ถูกต้องการรู้ว่าเราควรสลับใช้งานตัวละครไหนก่อนหลังมันช่วยให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นจริงๆนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวใครที่มีตัวละครตามนี้ก็ไปลองทำตามดูได้นะครับ damage แรงมากๆเลยนะครับทีมนี้ จริงๆ การวน rotation มันละเอียดกว่านี้มากนะครับ เพราะมันลงลึกไปถึงตัวละครทำอะไรได้บ้าง อาวุธที่ใส่เป็นอาวุธอะไร artifact ที่ใช้เป็นเซตไหน มันนับกันเป็นวินาทีเลยนะครับ เป็นวิแบบวิต่อวิเลย ซึ่งมันจะยุ่งยากเกินไปนะครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะครับว่าตัวละครที่เราปั้นเนี่ยมันปั้นดีแล้วหรือยัง ถ้าเกิดเราปั้นดีแล้วนะครับ เรื่องต่อไปที่ควรคิดนะครับก็คือเราสามารถจัดทีมไหนได้บ้าง จากนั้นก็ให้ลองไปดูตามเว็บหรือว่าไกด์อื่นๆนะครับว่ามีที่ไหนจัดทีมแบบเราเล่นไหม ถ้ามีนะครับก็ให้ศึกษาว่ามีรูปแบบการวน rotation แบบไหนบ้างนะครับ เริ่มจากตัวละครไหนแล้วจบที่ตัวละครไหนประมาณนี้ หรือถ้าทีมที่เราจัดนะครับมันไม่ตรงกับที่ไหนเลยนะครับ เป็นทีมที่เราแบบว่าคิดเองจริงๆนะครับไม่มีใครจัดทีมเหมือนเราเลย ก็หาตัวที่เป็นท่าเดียวกันแทนนะครับ เช่นถ้าทีมอายากะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมไม่มีเชนเหอไม่มีคาซึฮะผมก็จะใส่เป็นไดโอนากับซูโคสแทนนะครับ ส่วนตัวธาตุน้ำถ้าไม่มีโคโคมิหรือว่าโมนาผมก็จะเลือกเป็นบาบาร่าแทนนะครับอะไรทำนองนี้ ส่วนของที่ใส่นะครับจะใส่คล้ายๆกัน หรือไม่ก็เป็นของที่ตัวละครนั้นใช้และคุ้มที่สุดนะครับ เช่นไดโอนาใส่ให้นูรี skill จะคุ้มที่สุดเพราะใช้ skill ได้ 2 ครั้งได้ทั้งพลังงานและโล่มาใช้งานนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องของการจัดทีมนิดนึงนะครับสำหรับการจัดทีมจะมาบน rotation นะครับเราควรจะรู้ด้วยนะครับว่าธาตุไหนมันทำปฏิกิริยากับธาตุไหนแล้วมันส่งผลอะไรนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราจะแช่แข็งศัตรูเราอยากจัดทีมที่เอามาแช่แข็งศัตรูมันก็ไม่ควรที่จะมีธาตุไฟในทีมนะครับเพราะมันจะกลายเป็นว่าเราแช่แข็งเพื่อทำละลายแทนนะครับอะไรแบบนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเป็นทีมพวกอย่างพวกคอมโบบูมอะไรแบบนี้นะครับที่ใช้นีรูเป็นหลักทีมนั้นเนี่ยด้วยความพิเศษของตัวละครนะครับเฉพาะนีรูเท่านั้นในทีมนะครับจำเป็นต้องมีแค่ธาตุไม้กับธาตุน้ำนะครับซึ่งถ้าเกิดใช้เป็นธาตุอื่นแล้วมะเฟืองของนีรูหรือว่า Bountiful Call เนี่ยมันจะไม่ส่งผลนะครับถ้าเกิดเราใส่ธาตุอื่นเข้ามาในทีมเนี่ยมะเฟืองแบบ Bountiful Call ของนีรูก็จะไม่เกิดขึ้นมานะครับฉะนั้นแล้วการจัดทีมต้องดูตัวละครด้วยนะครับว่าตัวละครนั้นมีความพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็การที่เราจะใส่ตัวละครอะไรก็ตามเข้ามาในทีมเนี่ยมันจะไปขัดกับการ rotation หรือเปล่านะครับ
騒乱の遺神里流消滅。踊りなさい。
จริงๆก็อยากจะลงละเอียดให้มากกว่านี้นะครับ แต่กลัวว่ามันจะดูวิชาการเกินไปนะครับ เรามาเล่นเกมกันใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะแบบว่าแนะนำอะไรให้มันดูแบบละเอียดเกินไปตัวเลขเกินไปแบบนี้นะครับ มันดูแบบปวดหัวเกินไป <laughs> เรามาเล่นเกมกันนะ ก็อยากจะแชร์อะไรที่มันแบบเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ดูวิชาการมากเกินไป ก็เลยมาแชร์การวน rotation แล้วก็แนวคิดอย่างง่ายในการเล่นให้กับทุกคนแทนนะครับ หากพูดตรงไหนผิดไปหรือแนะนำส่วนไหนผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องไหนอยากเสริมเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่นะครับ ไม่มีผิดถูกนะครับช่วยกันแชร์ข้อมูลกันนะครับ จะเล่นเกมนี้ได้สนุกยิ่งขึ้น และก่อนจากกันไปนะก็ฝากสปอนเซอร์ไปเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมมานานมากแล้วนะครับ กับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับ ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact honkaistarrail หรือเกมมือถือเกมอื่นๆนะครับเราร้านเองก็มีเหมือนกันนะครับใครสนใจนะครับที่ของร้านอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
よっ。にゃっ、それ。
反省しなさい。
7号式モジュール。安全距離確認。吸引テスト。取った。踊りなさい。それ。よっ。すっ。
高所顕微。
6308式ユニ。失礼。
へへ。
よっ。吸引テスト開始。6308。
捕まえたにゃ。
にゃっ、踊りなさい。
ディオナの特製ドリンクにゃ。
はっ、みんなを守るからね。え、失礼。みんな頑張ってね。よっ。それ。はっ。すっ。ふっ。それ。踊りなさい。
よいしょ。
安全距離確認。
あたしを甘く見ないで。飲みすぎだよ。
二層の風シミュレート。6308式ユニット。ミュージック。桜吹雪。油断できませんね。失礼。にゃっ。え、
高所顕微。
吸引テスト開始。よっ。え、雪を前。すっ。にゃっ。6308。
すごいく。捕まえたにゃ。反省しなさい、酔っ払い。
安全距離確認。吸引テスト開始。超拡散系。元気出してよ。取った。失礼。